สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องสวนธนาพาเพลินนะครับ วันนี้จะพามาทำค้างถั่วฝักยาวนะครับนะครับ ค้างถั่วสไตล์สวนธนานะครับ นี่นะครับ หลังจากปลูกถั่วนะครับ จะปลูกจับคู่นะครับ จับคู่แล้วก็นะครับ พอถั่วได้ประมาณ สองใบนะครับ เราก็จะ พรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับ ถึงขนาดนี้เราถึงจะทำค้างนะครับ ค้างก็จะมีนะครับเช่น ครับมีเสานะครับ มีคานนะครับ แล้วก็ไม้ค้ำนะครับ อ่าแล้วทำกันเลยนะครับ ไม่ต้องลึกมากก็ได้นะครับ เอาพออยู่ก็พอนะครับ จะมีไม้ค้ำอยู่ ลึกมากเวลารื้อรื้อลำบากครับ ไม้พวกนี้ผมใช้มาสองปีแล้วนะครับ เว้นระยะสักหน่อยนะครับ แดดบ่มีแต่ฮ้อนฮ้อน ได้หรือเปล่า <laughs> เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ต่อไปก็ เตรียมเชือกนะครับ โอ้ยเกือบคาดไม่ถึง ท่านผู้ชมมีเรื่องคาดไม่ถึงนะครับนี่ <laughs> เตรียมไม้ที่จะเป็นคานนะครับ ทำคนเดียวทำยังไงนี่ขึ้นที่เราฟังก็ได้ครับ เชือกประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ สูงประมาณ สักเมตรห้าสิบก็ได้ครับ แล้ว จากนั้นก็ไม้ค้ำนะครับ เสียบลงไปใกล้ๆหลุมนะครับ วิธีการมัดนะครับ นะครับเราจะใช้เชือกเส้นเดียวเลยนะครับ มัดข้างล่างนะครับแล้วก็มัด เข้ากับไม้ราวนะครับข้างบนแล้วก็ลงมาจบที่ข้างล่างรอบหนึ่ง ครับ เสร็จเรียบร้อย การเลือกไม้นะครับก็สลับกันเล็กใหญ่ นะครับช่วงกลางก็ เอาเล็กสลับบ้างก็ได้ นะครับ เพื่อจะได้กระจายการรับน้ำหนักให้มันดี ทั่วถึงนะครับ มันจะแน่นนะครับไม่โยกด้วย ครับ เนี่ยนะครับ มันจะไม่หักไม่งอนะครับ ไม้นี่เก่านะครับผุๆใช้มาสองปีแล้วครับ แต่ก็ พอมันมีหลายอันมันก็รับน้ำหนักได้นะครับ ถ้าเราไม่มีไม้เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าไม่มีไม้ใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ ถ้าไม่มีไม้แบบผมนะครับบ้านผมเรียกไม้ซอด ถ้าไม่มีไม้ซอดแบบผมใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ ใช้เป็นไม้ไผ่ เสียบนะครับเว้นระยะห่างๆนะครับพอให้ค้างไม่ล้มนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือใช้เป็นเชือกนะครับ ใช้เป็นเชือกผูกกับต้นโคนต้นแล้วขึ้นเลยนะครับ